ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นได้ขึ้นได้
นี่แม่มิ้มพามาดูบรรยากาศภายในชลธารคาเฟ่นะ เข้ามาถึงจุดแรกคือมี playground จ้า
โอ้มันฝืด
ดูสิ คือ playground คือแบบมีเครื่องเล่นเยอะเลยอ่ะนู่นนู่นนู่นน้องอันดาได้แล้ว น้องอันดาได้อะไรเนี่ย
มันฝืดครับ
น้องอันดาขี่ขี่รถไถเล็กเหรอน้องอันดาบึ้นบึ้นแบบทางเข้าก็ดักเด็กไว้แล้วทุกคน
ดูข้างนอกก่อน
คือตอนนี้ก็คือลูกยังไม่ทันสั่งอาหารเลยแต่แบบลูกเจอดักด้วย playground อุ้ย
เฮ้ยอันดามีแกะด้วย
ตะวันกำลังปีนปูหญ้าเทียมนะคะ
โอ้
มีบ่อทรายด้วยนะทุกคนเอาไว้ให้เด็กๆอ่ะได้เล่นตักทรายเนี่ยทุกคนแบบเออใครมาเล่นตักทรายก็คือบรรยากาศภายในนะ
นี่คือมาได้
เห็นไหมคะชลธารแล้วแบบดูสิมีน้ำตกเห็นน้ำตกไหมคะ น้ำตกแล้วก็เป็นแบบว่า
นี่ไงวางนั่งเบาะตรงนี้
ไอน้ำไอหมอกพ่นตลอดเวลาเลยก็มาแล้วนะคะ
ไข่เจียวทุกคน
ทุกคนน่าทานมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวแม่มิ้มจะป้อนน้องอันดาดูซิว่าอร่อยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอาหารอย่างอื่นกันด้วยค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
ชลธารคาเฟ่จังหวัดนครปฐม
จังหวัด ว้าวที่นี่เป็นยังไงดู
บรรยากาศเหมือนโอเอซิสเลย
เป็นป่าเนาะทุกคน
ป่าเยอะแยะ
เออเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าเริ่มตั้งแต่เข้ามาตรงทางเข้าเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างแล้วเราจะทานอะไรกันไปลุยกันเล
ไป
ยแม่มิ้มพามาดูบรรยากาศภายในชลธารคาเฟ่นะ
ขึ้นไปขึ้นได้ขึ้นได้
เข้ามาถึงจุดแรกคือมี playground จ้า
โอ้มันฝืด
ดูสิคือ playground คือแบบมีเครื่องเล่นเยอะเลยอ่ะนู่นนู่นนู่นน้องอันดาได้แล้ว น้องอันดาได้อะไรเนี่ย
มันฝืดครับ
น้องอันดาขี่ขี่รถไถเล็กเหรอ น้องอันดาบึ้นบึ้นอุ้ยแล้วตูตรงนั้นน่ะมี adventure ด้วยนะคะ นี่แล้วก็มีอะไร
อันตะวัน
ดาก็อยู่ในเขาเรียกอะไร ม้าหมุน ม้าหมุน โอ้โห ฟินเขาเลยแหละ
เออ
นี่เดี๋ยวพาไปดูพี่ตะวัน พี่ตะวันกำลัง adventure นี่คือไม่น่าเชื่อว่าว่าเป็นแบบร้านคาเฟ่นะแบบ
อ่ะกระโดด
นี่แม่ยังไม่ได้เดินเข้าไปข้างในนะ ดูข้างนอกก่อน ก็แบบทางเข้าก็ดักเด็กไว้แล้วทุกคน คือตอนนี้ก็คือลูกยังไม่ทันสั่งอาหารเลย แต่แบบลูกเจอดักด้วย playground อุ้ย
เฮ้ยอันดามีแกะด้วย
ตะวันกำลังปีน โอ้อะตะวันสู้ๆไปเลยครับ
เฮ้ยโนโนโนมานี่ออกมาออกมา
เนี่ยเนี่ยทุกคนได้ฝึกแบบกล้ามเนื้อเต็มที่เลยนะ น้องตะวันก็คือแบบท้าทายไปแต่ลงไม่ได้นะครับ ขึ้นไม่สุดนะครับ ส่วนน้องอันดาอยู่ไหนเนี่ย น้องอันดาเพลิดเพลินกับรถรถม้ารถไถเล็กมากเลยอ่ะทุกคนนี่คือที่พื้นเขาก็ปูหญ้าเทียมนะคะ มีบ่อทรายด้วยนะทุกคนเอาไว้ให้เด็กๆอ่ะได้เล่นตักทรายเนี่ยทุกคนแบบเออใครมาเล่นตักทรายก็คือ
พา
น้องตะวันอันดาเดินเข้าไปในป่า ทุกคนอันนี้
โอ้มันมีหมอกด้วยนะ
มีหมอกใช่ไหมเฮ้ยทุกคนหมอกขึ้นมาแบบนี้เลยอ่ะ อุ้ยเหมือนเราเข้าไปในป่าแบบที่มันชุ่มชื้นดูทุกคนมีสะพานอุ้ยมีปลาด้วย นี่ ตรงนี้คือแบบสามารถให้อาหารปลาได้ด้วยนะ เดี๋ยวแม่มินจะพาลูกๆมาให้อาหารปลาที่นี่แหละ มีสะพาน มีเสียงน้ำไหล แล้วก็มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปว่าเราจะไปสั่งอาหารตรงไหนนะคะ มีแบบละอองน้ำตลอดเวลาคือชุ่มชื้นมากเลยอะค่ะทุกคนไม่ร้อนเลย บรรยากาศคือดีมากๆ ถ้าเราใส่ชุด
โอ้ดูอาหาร
สวยๆแล้วก็มาถ่ายรูปไปเราเข้าไปสั่งอาหารกันดีกว่า นี่คือบรรยากาศภายในนะ เห็นไหมคะชลธารแล้วแบบดูสิมีน้ำตกเห็นน้ำตกไหมคะ น้ำตกแล้วก็เป็นแบบว่าไอน้ำไอหมอกพ่นตลอดเวลาเลยทุกคนเป็นธรรมชาติมากๆเลยอะค่ะทุกคนเหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนใจสุดๆ
นั่นไงวางนั่งเบาะตรงนู้น
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปหาที่ทานข้าวกันด้วยทุกคนก็เดินมาอยู่บริเวณข้างหน้า
มามา
จุดที่เราจะมาสั่งอาหารทุกคนน้ำละอองน้ำตีฟูฟูขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคนอุ้ยสวยอ่ะเขาตกแต่งสวยมากเลยค่ะ ทุกคนมีดอกไม้อยู่ข้างหน้า
โอ้ เราลองเดินไปทางโน้นป่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปสำรวจก่อนเราจะสั่งอาหารแล้วหาที่นั่งเราเดินดูก่อนเราไม่เคยมาเราไม่รู้ว่าเราจะนั่ง
ระวังลื่นนะครับ ระวังลื่นนะครับระวังลื่นนะครับ
โอ้ยเดินไปข้างหน้า โอ้ดูสิเขียวขจี น้ำแบบละอองน้ำพ่นแบบรู้สึกดีมากเลยค่ะทุกคนแบบเย็นสบายโอเอซิสมันมีหลากหลายประเภทมากเลย จะนั่งในห้องแอร์จะนั่ง outdoor หรือว่าตรงนี้ก็ได้สำหรับเด็กๆ นั่งพื้นไปเลยนั่งมีเบาะเราเลือกนั่งตรงเบาะนะทุกคน เพราะว่าอะไร เราก็จะได้ไม่ต้องกลัวลูกตกบวกกับดูนี่ทุกคน ตรงข้ามที่นั่งของเราคืออะไรรู้ไหมแผ่นแท่นนั่นคือ playground ที่เราสามารถมองเห็นมาไกลๆได้ นั่นไงพอทานเสร็จเราก็ลงเล่น playground ต่อเลยไข่เจียวก็มาแล้วนะคะ ทุกคนน่าทานมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวแม่มิ้มจะป้อนน้องอันดาดูซิว่าอร่อยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอาหารอย่างอื่นกันด้วยค่ะทุกคนนี่ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะ หมูย่างส้มตำทุกคนหอมรุ่มเลยอ่ะหอมแบบหอมมาก แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะทุกคนเนี่ยอะไรนะหล่นปูน้ำลายไหลมากเลยทุกคนน่าทานมากหล่นปูชุดผักเรามาทานกันดีกว่า ว้าวอาหารน่าทานมาก ทุกคนจะบอกว่าปูหล่นที่นี่คืออร่อยมากแล้วคือผักสดแบบนี้นะทุกคนแบบใส่ไปอย่างเงี้ยแล้วแบบพอกินอ่ะโอ้โหมันได้ feeling แบบว่ากู๊ดมากทุกคนอร่อยมากอาหารอย่างนี้เลย ต้องมาทุกคนที่นี่ the best อาหารอร่อยทุกอย่าง ไปกินต่อคืออันนี้คือเมนูปีกไก่ทอดน้ำปลา มีน้ำปลาเยิ้มๆแบบเนี้ยทุกคนน้องตะวันเป็นไงคะ อร่อยไหมคะ อร่อยมากคือแบบ คือเป็นอะไรที่แบบกลมกล่อมมากๆสรุปว่าอาหารที่นี่คือสิบ สิบ สิบทุกคนบรรยากาศก็สิบ สิบ สิบแบบเอาพ่อลองชิมสิว้าวพ่อเป็นไงครับผ่านไหมครับ ไม่จุใจนะพอเราทานอาหารเสร็จเราก็มากินข้าวต่อจะอ้วกไว้เนี่ยทุกคนเพิ่งกินข้าวอิ่มใหม่ๆเพราะว่าแบบว่าเออมันล่อตาล่อใจเพกาวมันอยู่ข้างหน้านะคะเราเพิ่งทานข้าวเสร็จพอแล้วพอแล้วตอนนี้ก็ มีในเมื่อมีสไลเดอร์มี playground อดใจไม่ได้แล้วนะครับน้องอันดาเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าว่าน้องออกมายังไง <laughs> ออกมาแล้วเหรอเอาใหม่แล้วเอาใหม่น้องอันดาเอาใหม่เอาใหม่ชอบแล้วครับสไลเดอร์ครับหลังจากทานข้าวเสร็จครับไม่หยุดหย่อนฟิวลงมาเลย ติดใจเลยติดใจเลยแบบว่าทานข้าวไปตาก็มองของเล่นไปด้วยนะทุกคนแบบว่าเออสนุกสนานมากพอทานข้าวเสร็จก็เล่นต่อก่อนทานก็เล่นเล่นกันอยู่นี่แหละเหมาะกับเด็กๆมากเลยค่ะทุกคนชอบไหมคะ ชอบ ทุกคนวันนี้คือแบบสนุกมากเลยนะคะร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่ที่ชื่ออะไรนะคะ
ชนละทาน
ชลธารคาเฟ่ที่นี่ไม่ได้มีแค่อาหารอร่อยนะคะมี playground สนุกสนุกแล้วก็อาหารเขาเนี่ยสิบสิบสิบเลยค่ะแล้วเราก็ได้กลับบ้านไปด้วยนะคะหนึ่งชุดเป็นหล่นปูค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้เราสนุกกันมากเลยฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องน้องตะวันอันดาด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ